สวัสดีครับนายพี เค นายพี เค Channel ผมวันนี้เราไปดูธี่หยดสองกัน
ขอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะที่รับชมที่แรกที่อยู่วันนะวันนี้อยู่กับพี่ชายเอ่อลูกชายนะฮะ ครับผมลูกชายครับ เจียวหยุนครับ เป็นยังไงอะ <laughs> ยิ้มอย่างเงี้ย ความรู้สึกหลังดูเป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์นะครับ
สนุกมาก
สนุกฮะ ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน โอเคครับ เรากลับมาคุยกันเรื่องธี่หยดสองกันนะฮะ หลังจากที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะ รีบกลับมาทำเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่าหนังสนุกสนุกสนุกโอเคเลย ลูกชายผมชอบมากอ่าถ้าเทียบกับภาคหนึ่งแล้วอ่ะเรารู้สึกว่า มันจะเป็นคนละแนวกันเลยนะ ระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะภาคหนึ่งจะเป็นอะไรที่แบบหนังสยองขวัญเออเอาแนว หนังผีเออคือผีอาจจะมีบูยิงผีบ้างแต่ก็ก็คือหนังผีโดยรวมมาแต่พอภาคสองไม่ใช่ ภาคสองมันเป็น ผีไหมผี เป็นผี เป็นไล่ล่า เป็นผจญภัย เป็น แนวแบบกดดัน เออ แบบโอ้หลายอย่างอ่ะเออมันมันก็รวมๆกัน เราจะพยายามพูดแบบไม่ spoil อ่ะเอออย่างฉากในโรงแรมเราดูปุ๊บเรารู้เลยว่า อ่ะไอ้นี่มันหนังเรื่องนี้นี่หว่า การวางมุมกล้องแบบนี้ การทำ character แบบนี้เดินแบบนี้ เอ้านี่มัน ไอ้เรื่องนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยเออเราดูว่านี่คือ reference เขาเล่นกับ reference เรื่องนี้ แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องชมธี่หยดสองเลยก็คือ jump scare เนียนตานะสำหรับความรู้สึกผมนะผมว่าเขา jump scare เนียนตามาก jump scare เนียนอะ คือ อยู่ๆกูก็ปล่อย jump scare มาเลยแบบ มีเหตุมีผลอะเป็น jump scare ที่มีเหตุมีผล แต่ว่า บางอย่างอะ sound effect บางอย่างผมมีความรู้สึกว่ามันเกินจริงไปหน่อย อย่างเช่น เสียงน้องน้องยี่อ่ะเสียงน้องยี่ น้องยี่ กับการทำ sync เสียง เอฟเฟกต์เสียงสกอร์เสียง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวของน้องยี่ มันไม่เหมือนเด็กเออมันไม่เหมือนเด็กมันเหมือน เสียงผู้ใหญ่หอบ หรือมันฟังแล้วมันก็ไม่ใช่เด็กอ่ะ มันจะควรจะแบบเป็นเสียงที่มันดูใกล้เคียงกับน้องกว่านี้ไหมอะไรอะไรแบบนี้คือ มันดูมันดูไม่ไม่ make sense กับการ จะให้เสียงกับน้องตัวเล็กๆกับเสียงนี้อะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างบางส่วนนะฮะแต่โดยรวมผมบอกเลยว่าสนุกกว่าภาคหนึ่งภาคหนึ่งอย่างที่บอกมันคือหนังสยองขวัญภาคสองนี่คือหลากหลายอรรถรสมาก เปิดเรื่องมาก็ทำเหมือนมันจะเบาๆเนาะเบาๆไม่มีอะไรมากเขาก็จะแบบพูดถึงที่มาที่ไปของตัวละครอะไรมาเนี้ยพอ พอเริ่มมาสักพักหนึ่งเขาก็ปูให้เราแบบเย็นใจ พอเรารู้สึก เออ มันก็ยิ้ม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 ปุ๊บแม่งปึ๊ก ฮะเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรแบบเนี้ย <laughs> คือเอาแล้วเหรอ อืม มันก็แบบทำให้รู้สึกว่าเขาเล่นกับอะไรแบบนี้นะ เล่นกับความคลายก่อน ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเราก่อน แล้วก็โยนปุ้งมาให้เราตกใจ แล้วบางทีบางจังหวะอย่างเงี้ย มันเป็น jump scare แบบ มันไม่ jump scare เรียกอะไร มันเป็นการโบ๊ะบะ เออ โบ๊ะบะแบบให้มันตลกอ่ะ จะมองว่าตกใจก็ตกใจ จะมองว่าน่ากลัวก็ไม่ได้น่ากลัวบางทีอ่ะ น่า มันไม่ได้น่ากลัว แต่มันเป็นลักษณะตกใจแล้วแบบ แม่งมึงจะมาทำไมเนี่ย มึงจะเดินทำไมนักอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นความรู้สึกแบบที่เขาเล่นกับคนดูอ่ะ เออ เรารู้สึกว่ามัน โอเคนะ มัน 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 อย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ดูหนังค่อนข้างเยอะ เราก็เชื่อว่าเราเป็นคนดูหนังเยอะ เราไม่ใช่สายแบบทำหนังหรือสายฟิล์มหรือแบบดู แบบต้องจดรายละเอียดไม่ใช่ เราคือ ผู้บริโภคโง่ๆหนึ่งคนที่เราดูไปเรื่อยๆ อืม เราก็ถูกเขาเล่นกับเครื่องมือตรงความเป็นผู้บริโภคของเรานี่แหละ เออ อย่างภาคหนึ่งเนี่ย จังหวะ jump scare มีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมก็บอกลูกว่า เฮ้ย ยังไม่มา ยังไม่มา มันจะต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม และแห่ มันจะคล้ายๆแบบ Insidious เออ เนี่ยมันคือ step Insidious เลย แล้วก็จะแบบ เราก็จะอธิบายลูกฟัง แต่สำหรับผมภาคสองไม่ใช่ ภาคสองจะ จะมีความ หลากหลายในการ jump scare jump scare เยอะไหมเยอะ เยอะมาก แต่ทุกครั้งได้ผล เป็นการเล่นกับ jump scare ที่ได้ผล อย่างเหลือเชื่อ เออ มันไม่ได้แบบ ปุ้งปั้งด้วยเสียงประโคม ปุ้งปั้ง ปุ้งปั้ง แล้วเราจะรู้แบบ เออ บางเรื่องน่ารำคาญแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ เรื่องนี้พอปุ้งแล้วแม่งมี มีแบบ มันเหมือนแบบปุ้งแล้วต่อยป้องแล้วหน้าหงายอ่ะ เออ หน้าหงายแล้วแม่งตุ๊ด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 ใส่อย่างเงี้ย เออ มันรัวกระหน่ำใส่เลย พอทุกครั้งที่มี jump scare ปั้ง แม่งก็จะแบบตุ๊ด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 รัวหมัดใส่เรา มันเลยเป็น jump scare ที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แบบปุ้งแล้วหาย ปุ้งแล้วหายอย่างเงี้ย อันนั้นนะคือสำหรับส่วนตัวผมมองมันไม่มีประโยชน์ เออ มันแค่แบบทำให้ตกใจสะดุ้ง แต่มัน มันไม่สานต่อเรื่อง แต่อันเนี้ยคือพอปุ้งปุ๊บแล้วมันไปต่อเลยอ่ะ โดยรวมหนังเรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นหนังค่อนข้างจะหลายหลายอรรถรสนะ เป็นทั้งผจญภัย เป็นทั้ง สยองขวัญ เป็นทั้งการไล่ล่า เป็นทั้ง หนังแบบ one location เลย เออ มันมีหลายอรรถรสอ่ะ เออ มัน เราดูรู้ว่าเนี่ย character นี้มาจากเรื่องนี้แน่ๆเลย location นี้อ้างอิงมาจากอันนี้แน่เลย อ่า อ๋อ ผู้กำกับคงจะแบบเคารพ อะไรเขาเรียกอะไร ให้คำเคารพ อ่า ต้นฉบับอย่างคนนี้แน่เลย character การเดินท่าทางคนนี้เลยอย่างเงี้ย คือเราดูเรารู้ อ่า แต่โดยรวมอ่ะ มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ความ ความรู้สึกคนดูว่าถ้าช็อตนี้นะ มึงอย่างนี้นะ แม่งจะแบบ เออ อย่างนี้สิวะ อะไรแบบเงี้ย เออ แบบ อย่างลูกชายผมว่า เอ้ย สะใจ อย่างเงี้ย เออ เนี่ย คือ feeling ของคนดูแบบ เออ กูอึดอัดมาตลอดกับไอ้เรื่องเนี้ย ทำ มึงสักทีเถอะ พอแม่งปั๊ม อะไรแบบเนี้ยเออ อาจจะไม่สามารถจะบอกได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ไงเออเราก็สามารถจะบอกเราเราจะบอกได้แค่ acting ของเราเฉยๆว่านาทีนั้นตอนนั้นเราเจอแบบนี้แล้วแบบมันรู้สึกแบบ เออว่าเอออะไรแบบเนี้ยอือฮึ ส่วนการหาเหตุผลอย่างที่บอกครับ ก็อย่างที่เขาบอกในรีวิวอ่ะเออคือไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรมากเหตุผลมันก็จะเป็นเหตุผลแบบจับยัดอืมจับยัด เออในความเป็นไทยๆแต่มันไม่อีหยังวะเออมันพูดจริงๆนะมันเป็นเหตุผลที่ฟังแล้วสำหรับผมผมว่ามันไม่อีหยังวะอืมอย่างที่คนสงสัยว่าทำไมจ่าไม่ตายอ่ะทำไมจ่าไม่ตาย ก็เหตุผลง่ายๆก็อย่างที่เขาเขาพูดกันอ่ะเออมันก็อย่างนั้นแหละอืมมันจะมันก็ไม่อีหยังวะเอาเขาทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยคนเรามันจะยิงปืนแม่นกันทุกคนมันคงไม่ใช่มั้งแล้วผียิงปืนมันจะมาแม่นกว่าคนยิงได้ไงอะถูกไหมคนยิงเองอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะโดนเออคน ใครที่เคยยิงปืนอ่ะผมมั่นใจว่าคนยิงปืน ไม่มีใครหยิบปืนน้อยอ่ะน้อยน้อยมากที่จะหยิบปืนลูกโม่ ไปยิงใส่เป้าระยะสักสิบเมตรแล้วเข้ากลางเป้าเออหรือเข้าจุดตาย มันไม่ใช่ทุกคนแล้วผู้หญิงเนี่ยเป็นอ่าเพศที่มีกล้ามเนื้อผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ถ้าเทียบกับผมผู้ชายอ่ะผู้หญิงจะมีมีมีความแข็งแรงของมัดกล้ามเนื้อ น้อยกว่าดังนั้นการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเอาปืนลูกโม่มายิงด้วยมือข้างเดียวเออให้เข้าเป้าจุดตาย มันก็เป็นเรื่องที่ ก็ไม่ใช่ว่าทำได้หรือไม่ได้เออมันก็ไม่ใช่แบบมันจะประสบความสำเร็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เออซะทุกครั้งมันอาจจะพลาดได้เอออย่างตอนที่ในเรื่องอ่ะเราก็ดูอ๋อแต่เราก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าคือคือเราก็สองจิตสองใจนะเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วจะทำยังไงต่อวะไอ้พวกที่เหลือ อ่ะกับอีกอันนึงโอ้ย มันไม่มันไม่น่าล็อกเดี๋ยวมันก็ต้องได้แหละเออมันก็ต้อง นั่นแหละหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ระหว่างทางอ่ะที่มันเกิดเหตุการณ์อ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ออกมาเป็นสองฝั่งถูกไหมฮะฝั่งฝั่งฝั่งยักษ์กับฝั่งทางบ้านอ่ะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบจบเหตุการณ์ทางยักษ์อ่ะแล้วมามาพูดต่อทางบ้านอ่ะ โดยตลอดระยะเวลาที่ที่เหตุการณ์ทางยักษ์จบไปในช่วงนั้นน่ะแล้วพอมาเริ่มกันทางทางบ้านน่ะ เราก็จะคิดตลอดนะอืมไม่น่า อืมไม่น่า ถ้ามันจะขนาดนั้นก็โอ้โหเราจะไปยังไงกันต่อวะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงเออ แต่มันก็ไม่น่าอะไรเงี้ยเออมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ความรู้สึกอ่ะเออเราในใจเราก็คิดอย่างนี้นะ อ่ะ โอเคจบสุดท้ายฉากสุดท้ายอ่ะผมผมก็มาถึงตอนจบเนาะตอนจบทุกอย่าง ช็อตสุดท้ายเลย ถ้าตอนจบนะ ในภาพแบบไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะเปลี่ยนเป็นแบบยิ้มสยองเหมือนหนังเรื่องสมายอ่ะโอ้โหผมบอกเลยมึงเอ้ย มีเดือดอ่ะเออคนในโรงมีเดือดอ่ะมีแบบเฮ้ยโอ้โหอะไรแบบนี้แน่นอนอ่ะผมมั่นใจเลยเพราะว่าตอนจบสุดท้ายอ่ะเขาเขาค่อนข้างจะทิ้งทิ้งสเปซ ระยะเวลาไว้นานเลยนานจนเรารู้สึกแบบ แน่นะมึงไม่มีอะไรแน่นะ โอเคนะชัวร์ใช่ไหมกูไม่มั่นใจเลยว่ะ <laughs> ความรู้สึกเรารู้สึกงี้เลยอ่ะ ไอ้ที่ ตอนนี้ที่พวกมึงอย่างนี้กันเนี่ยมันมันแน่ใจแล้วใช่ไหมเออมันชัวร์นะไม่ไว้ใจเลย แล้วถ้าตอนจบฉากสุดท้ายก่อนจะตัดซีนนะตัดตัดซีนขึ้นตัวตัว end credit นะแล้วหน้าแบบ อย่างเงี้ยโอ้โห เดือดบอกเลยว่าเดือดอืมเพราะว่าก่อนที่หนังจะเริ่มอ่ะ มันมีหนังเรื่องสมายสมายสองเออถ้ายิ้มสมายมาในตอนท้ายเรื่องนะผมบอกเลยโอ้โหเดือดจริงๆอ่า นั่นนั่นคือความรู้สึกที่เราดูเรื่องนี้ถามว่าสนุกไหมสนุกครับควรไปดูไหมไปเลยครับ อ่าสำหรับใครที่เป็นแฟนธี่หยดนะหรือไม่ใช่แฟนธี่หยดก็ได้สำหรับใครที่แบบ ช่วงนี้วันหยุดอยากจะหาหนัง ที่มีความบันเทิง บันเทิงแบบแต่ว่าเราก็ต้องบอกว่ามันมีความรุนแรงเลือดสาดหัวหลุดอย่างเงี้ยมีอืมดังนั้นถ้าไม่ได้อยากดูหนังประมาณนี้ก็ไปดูการ์ตูนการ์ตูนอะไรก็ได้โจ๊กเกอร์ไปนั่งฟังเพลงโจ๊กเกอร์ก็ได้เออบ่นกันละงมเลยนะเฟอร์เรเดอร์ เออผมว่ามีมีถึงพันแน่พันล้านไม่แน่นะเออผมว่าปีนี้ก็ไม่มีใครมาแย่งซีนอ่ะขนาดปีที่แล้วมีสัปเหร่อมาแย่งซีนเขาก็ยังได้ตั้งหลายร้อยถูกไหมเกือบพันล้านเหมือนกันอันนี้คือเมืองในเดือนนี้ไม่มีใครมาแย่งเขาเลยนะเออผมมองว่า เขาถึงแน่เออถึงพันแน่ๆอ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับธี่หยดสองถ้าถามว่าให้คะแนน ธี่หยดหนึ่งผมให้เท่าไหร่ หกจุดห้า จริงๆธี่หยดหนึ่งผมอาจจะให้ห้าถึง ห้าจุดห้า หกจุดศูนย์ศูนย์ด้วยซ้ำเออแต่แบบเกรงใจไงกูโดนดราม่าก็เลยให้ หกจุดห้า อะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆพอลงลง Netflix เห็นไหมคะแนนก็ไม่ได้ทิ้งอย่างที่ผมคิดเราดูในฐานะผู้บริโภคอ่ะเราไม่ใช่สายอวยอ่ะโอเคเราทำหนัง จะบอกว่าทำหนังไม่เป็นก็ใช่เราแค่ไม่เราเราเป็นคนถ่ายภาพเราอาจจะไม่ได้ทำหนังเราไม่เคยทำหนัง แต่ลองไหมอะลองให้ผมทำผมอาจจะทำได้ก็ได้เอออ่ะแต่แต่ก็อย่างว่าเราอยู่ในฐานะผู้บริโภคเราก็ต้องอ่ะดูในฐานะผู้บริโภควิจารณ์หรือพูดถึงในฐานะผู้บริโภคดังนั้นธี่หยดสองผมให้ที่แปดครับ แน่นอนที่สุดแปดยังไงก็ สำหรับคือผมไม่ใช่เทพเทพบุตรหรือเทพธิดาหรือเทพเจ้าอะไรทั้งสิ้นที่แบบโอ้โหคะแนนมึงยิ่งใหญ่แต่ผมมีความรู้สึกว่าคนอย่างผมเป็นคนเรื่องมาก คือเราดูมาเยอะเออการที่เราจะให้แปดคะแนนกับหนังสักเรื่องนึง การที่เราจะให้แปดคะแนนกับหนังสักเรื่องนึงอ่ะมันเป็นอะไรที่ ถือว่าเรายอมรับและเราชอบจริงๆเออประมาณนี้โอเคสำหรับธี่หยดสองนะฮะใครสะดวกไปดูนะเอออย่าเชื่อเชื่อคือ ผมก็พูดในรสนิยมของผมไงเอออย่างที่บอกทุกๆคลิปก็คือเป็นทัศนคติอย่างที่บอกในทุกๆคลิปก็คือเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองของผมสั่งหัวศพพุ้ยเป็นทัศนคติเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองผมประสบการณ์ของผมดังนั้น ผิดถูก อยู่ที่วิจารณญาณของท่าน ดีก็ก็ฟังไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไป แต่จะเชื่อได้หรือไม่ไปดูด้วยตาคุณเองครับ ผมบอกได้แค่นี้เท่านั้นเอง โอเค ขอบคุณที่ตามรับชม บ๊ายบาย ไปแล้วปิ้ว
飛び込め海の色を変えろ。泣くな私の夏空。